ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบนะคะ ความเครียด ความกังวลต่างๆ รุมเร้าจิตใจของเราแทบจะทุกวันค่ะ การหันหน้าเข้าหาธรรมชาติและต้นไม้นั้น ก็อาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนมองข้าม เราจึงอยากจะมาแนะนำ Plant Therapy หรือการบำบัดด้วยพืชหรือธรรมชาติ สวัสดีค่ะ พบกับรายการบรรณสารติดเล่า EP สิบเจ็ด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับพลังบำบัดจากธรรมชาติ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะคะ แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของเรา นั่นก็คือ Plant Therapy ให้ต้นไม้และสีเขียวเยียวยาจิตใจค่ะ ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบนะคะ ความเครียด ความกังวลต่างๆ รุมเร้าจิตใจของเราแทบจะทุกวันค่ะ การหันหน้าเข้าหาธรรมชาติและต้นไม้นั้น ก็อาจจะเป็นคำตอบที่หลายคนมองข้าม เราจึงอยากจะมาแนะนำ Plant Therapy หรือการบำบัดด้วยพืชหรือธรรมชาติ เป็นศาสตร์ที่ได้รับการยอมรับที่จะเยียวยาและฟื้นฟูสุขภาพจิตได้ค่ะ แต่ Plant Therapy นะคะ ไม่เพียงแต่เยียวยาจิตใจ แต่ยังสามารถเยียวยาโลกได้อีกด้วยค่ะ เพราะจะทำให้มนุษย์นำธรรมชาติเข้ามาเยียวยาจิตใจ และสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับชีวิตค่ะ Plant Therapy ดีต่อเราอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลค่ะ สีเขียวของต้นไม้และธรรมชาติ ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอล และเพิ่มสารสื่อประสาทเซโรโทนิน ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ ช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าค่ะ การดูแลต้นไม้หรือแม้กระทั่งการนั่งมองต้นไม้นะคะ สามารถช่วยกระตุ้นการผลิตเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขทางธรรมชาติ ช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำค่ะ การใช้เวลาอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะคะ จะช่วยให้สมองได้พักผ่อนและฟื้นฟู ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น และยังช่วยให้เราเพิ่มความสามารถในการจดจำได้อีกด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นการคิดสร้างสรรค์ และเปิดรับมุมมองใหม่ๆ อย่างในหนังสือสวนบำบัดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนาศรี สัมพันธรักษ์ เพชรยิ้ม ก็ได้พูดถึงการบำบัดด้วยสวนกับความต้องการพิเศษไว้ด้วยค่ะ สวนสำหรับผู้ที่มีความเครียด ภาวะซึมเศร้า และหมดไฟ ธรรมชาติมีพลังในการปลอบประโลม และฟื้นฟูจิตใจอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ การได้สัมผัสกับสีของต้นไม้ ดอกไม้ เสียง หรือแม้กระทั่ง การได้ลงมือปลูกต้นไม้เล็กๆ ก็สามารถช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญกับภาวะหมดไฟ สวนบำบัดก็เป็นพื้นที่ที่ให้คุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริง การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ จะช่วยให้คุณได้ชาร์จพลังชีวิต แล้วก็กลับมาพร้อมกับความสดใสได้อีกครั้งค่ะ สวนสำหรับผู้สูงอายุ สวนที่ออกแบบมาอย่างเหมาะสม จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถออกกำลังกายอย่างปลอดภัย จึงควรคำนึงถึงความสะดวกและความปลอดภัยเป็นสำคัญ เช่น มีทางเดินที่กว้างและเรียบ มีราวจับที่มั่นคง มีม้านั่งพักผ่อนที่เหมาะสม และมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเคลื่อนไหวร่างกาย แต่สิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษนะคะ คือความต้องการของผู้สูงอายุและผู้ดูแลค่ะ ควรออกแบบสิ่งแวดล้อมให้เอื้อกับผู้สูงอายุในการใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย พร้อมกับผู้ดูแลก็สามารถที่จะทำงานได้ง่าย ไม่ลำบากกายและใจ เพื่อให้ผู้ดูแลจะได้มีพลังในการดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีคุณภาพค่ะ สวนสำหรับเด็ก ไม่ใช่แค่สนามเด็กเล่น แต่เป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ช่วยให้เด็กๆได้สัมผัสจับต้องสิ่งต่างๆได้อย่างอิสระ มีพื้นที่สำหรับการเล่นที่หลากหลาย มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการ มีบรรยากาศธรรมชาติที่เอื้อให้เด็กผ่อนคลาย นอกจากนี้ธรรมชาติยังมีแนวโน้มให้เด็กเล็ก มีสมาธิจดจ่อมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สวนบำบัดจึงมีคุณค่าและประโยชน์สำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรืออยู่ในช่วงวัยใดก็ตามนะคะ หากผู้ฟังสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถยืมได้ที่ห้องสมุดมสธของเรา ณ อาคารบรรณสารชั้นหนึ่งค่ะ เราก็ได้พูดถึง Plant Therapy ที่ดีต่อใจอย่างไรกันไปแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่าผลดีต่อโลกมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เพิ่มพื้นที่สีเขียว การปลูกต้นไม้ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองและชุมชน ช่วยลดอุณหภูมิและเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศ ข้อสอง ส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพ การปลูกต้นไม้หลากหลายชนิด ช่วยสร้างระบบนิเวศที่สมดุล และเอื้อต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ และข้อสุดท้าย ส่งเสริมการผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ เป็นส่วนหนึ่งของการผลิตและการบริโภคอย่างยั่งยืน ช่วยลดการใช้สารเคมี และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการขนส่งอาหารได้ค่ะ แล้วเราจะเริ่มต้น Plant Therapy อย่างไร ถ้าเรามีพื้นที่จำกัด เราสามารถเริ่มต้น Plant Therapy ด้วยการลองปลูกต้นไม้ในกระถางเล็กๆ วางประดับตามมุมต่างๆของบ้าน หรือจัดสวนขวดเล็กๆ ไว้บนโต๊ะทำงาน หรือหากมีพื้นที่กลางแจ้ง ลองจัดสวนเล็กๆ ปลูกผักสวนครัว หรือปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาได้ค่ะ และสิ่งสุดท้ายการเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและธรรมชาติ จะช่วยให้เราเข้าใจ และเห็นคุณค่าของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มากยิ่งขึ้นค่ะ Plant Therapy จึงไม่เป็นเพียงการเยียวยาจิตใจเท่านั้น แต่ยังเป็นการเยียวยาโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ มาร่วมกันปลูกต้นไม้ ปลูกใจ ปลูกโลก ให้ยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้บรรณสารติดเล่าขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ